ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับหลายท่านเป็นแฟน รายการมาตั้งแต่ผมจัด เอ เอ็ม เมื่อหนุ่มๆเริ่มจัดรายการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สิบเก้า จัดมาตลอดต่อเนื่อง นะฮะก็อาจจะรู้จักผม แต่เด็กรุ่นใหม่หลายคนก็อาจจะไม่รู้จัก ถ้าอยากรู้จัก ว่าทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เป็นใคร ท่านก็ไปฟังคลิปเสียงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรู้ว่าผมเป็นเด็กสุพรรณบ้านนอก นะฮะเข้ามาเรียนเกษตรศาสตร์จบเกษตรปริญญาตรีปริญญาโท เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จนปัจจุบันเกษียณอายุมาจากวัยหนุ่มจนวันนี้ นะฮะย่างเข้ามาถึง ปีที่เจ็ดสิบสี่แล้ว เจ็ดสิบสามเต็มย่างปีที่เจ็ดสิบสี่แล้วนะฮะก็ ตอนนี้ก็ตัดใจ ปล่อยหัวงอก นะฮะเพราะว่ารอให้ผมมันขาวทั้งหัวเนี่ยมันสีสวยดี วันนี้ก็จะตอบคำถามแฟนรายการเหมือนเคยนะครับ คำถามวันนี้ มีคนถามบอกว่า ขอเทคนิค การปลูกกระเพรา โหระพา ยี่หร่า หน่อยครับ ผมปลูกใส่กระถางแต่ใบมันเล็กมาก นะมันเล็กมากเลยครับอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมตอบ ตอนท้ายก่อนนะ ตอนท้ายที่บอกว่า ปลูก ในกระถางแล้วใบมันเล็กมาก อันนี้วิเคราะห์ได้ อ่าสองกรณีนะครับ หนึ่ง กระถางที่ท่านปลูกนะ เล็กเกินไป นะฮะเล็กเกินไปครับถ้าจะปลูกในกระถางแล้วก็เนื่องจากว่า พวกกระเพราโหระพายี่หร่าเนี่ย มันเป็นพืชกึ่งล้มลุก กึ่งล้มลุกหมายความว่าปลูกทีแล้วมันอยู่นานอ่ะ ไอ้อย่างนี้ก็เอาให้กระถางมันใหญ่หน่อย นะดินเยอะหน่อย รากมันจะได้หากินได้สมบูรณ์แบบมากขึ้น นะครับสมบูรณ์แบบมากขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่ปลูกแล้วใบมันเล็กเนี่ย ท่านก็พรวนดินดิ พรวนดินให้ร่วนให้โปร่ง เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมาใส่ นะฮะหรือใบไม้ผุมาใส่ แล้วก็ควรจะใส่ปุ๋ย อย่างพวกนี้กระเพราโหระพายี่หร่า เป็นพืชที่เราใช้ประโยชน์จากใบ เราก็เอาปุ๋ยสูตรยี่สิบ สิบ สิบเนี่ยนะฮะเอามาใส่ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด สิบหก แปด แปด ปุ๋ยที่ตัวหน้าสูงสูงอะครับ เพราะว่าเป็นปุ๋ยเร่งต้นเร่งใบ ใบก็จะใหญ่ขึ้น นะแต่ทีนี้ถ้าเผื่อท่านบอกใส่ปุ๋ยแล้ว นะทำทุกอย่างที่อาจารย์บอกแล้ว ใบมันก็ยังเล็กๆอยู่ อันนี้แปลว่าอะไร ก็แปลว่า มันมีแมลงมาดูดกินที่ยอดไหม นะแมลงที่ว่าส่วนใหญ่ มักจะเป็นพวกเพลี้ยอ่อน นะครับเพลี้ยอ่อนอย่างนี้เราก็เอาคิวเทอร์มาฉีดพ่นป้องกัน แล้วเวลาเราจะเก็บผลผลิต เราก็รอให้สารเนี่ยหมดฤทธิ์ซะก่อน นะฮะก็อ่านฉลากนะครับแล้วเราก็จึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะแต่ว่าถ้าเอา สาร ที่เป็นสารอินทรีย์ เดี๋ยวนี้ก็มี พรีแอม กับคิวเทอร์ นะฮะก็มีสองอย่าง ที่ขออภัยคิวเวตคิวเวตนะฮะคิวเวตนะผมก็อ่าน <coughs> พูดผิดชื่อผิด อันนี้เป็นสารอินทรีย์ เราเราใช้ ประโยชน์ได้เลย นะครับ ก็ สามารถที่จะฉีดพ่น แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าต้องฉีดให้โดนตัวศัตรูพืชนะครับก็จะช่วยได้ นะทีนี้เราไปพูดถึงเทคนิค เทคนิคการปลูกกระเพราโหระพายี่หร่า พื้นฐาน เนื่องจากพวกนี้เป็นพวกพืชผัก นะฮะ เราจะต้อง เตรียมดินให้ร่วนให้โปร่งให้ซุย นะฮะมีระบบระบายน้ำดี นะฮะแล้วก็น้ำไม่ขังไม่แช่ราก นะครับ ทีนี้วิธีการจะให้ได้ผลผลิตเยอะๆเราก็ต้องใช้วิธีเด็ดยอด เวลาปลูกเนี่ย นะถ้าเราปล่อยปลูกแล้วปล่อยเลยเนี่ย มันจะแตกกิ่งข้างน้อยครับ มันจะแตกกิ่งข้างน้อยมันจะพุ่งยอดขึ้นไปเรื่อย ไอ้อย่างนี้มันจะได้ยอดน้อยกิ่งก็น้อยใบมันก็ต้องน้อยตามไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมเวลาปลูกแล้วพอต้นสูงสักคืบหนึ่งผมเด็ดยอด พอผมเด็ดยอดปั๊บ มันก็จะแตกกิ่งออกมาสองกิ่ง สองกิ่งพุ่งออกไปผมเด็ดยอดอีก นะต้นไม้เนี่ยเวลาเราปลูกต้นไม้เราต้องกล้า ตัดแต่งเด็ดยอดนะ เพราะอันนี้เราต้องการ กิ่งและใบเยอะเพราะเราใช้ประโยชน์จากใบกระเพราใบโหระพาใบยี่หร่ายี่หร่านี่ใบจะใหญ่หน่อย นะครับ ทีนี้เวลาเราเด็ดยอดให้มันเป็นพุ่มแล้วเนี่ย ก็ต้องระวัง เราต้องจัดระยะปลูกให้ดี ถ้าเราจัด ระยะปลูกไม่ดีนะ มันจะมีปัญหา คืออะไร พุ่มมันจะทึบเกิน พอมันทึบ พวกนี้เวลาเรารดน้ำเรามักจะรดน้ำให้ชุ่มใบ เพราะถ้าเรารดน้ำชุ่มใบเปียกใบใบใบไว้เนี่ยพวกแมลงปากดูดจะไม่ค่อยอยากมายุ่ง เห็นไหมเมื่อแมลงปากดูดไม่อยากมายุ่ง มันก็จะทำให้ใบเนี่ยสวยสวยดี นะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นต้องจัดระยะถ้าเป็นผมนะหน้าฝน ผมจะปลูกห่างหน่อย นะฮะ แต่ถ้าหน้าแล้งอ่ะ ผมก็จะปลูกชิดเข้ามาหน่อย เพราะหน้าแล้ง การแตกใบแตกอะไรเนี่ยมันจะไม่เหมือนหน้าฝน ถามว่าถ้าปล่อยไว้ ทรงพุ่มแน่นทึบไปหมดอย่างนี้ มันจะเกิดปัญหาอะไร มันจะเกิดปัญหาว่า มันจะมีโรค ที่เขาเรียกว่าโรคราน้ำค้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในโหระพา นะในโหระพา เอ่อ เราจะเห็นว่าใบเนี่ย มันจะเป็นจุดเหลืองๆที่ใบ แต่ถ้าเราพลิกดูใต้ใบ เราจะเห็นว่ามันจะเป็นฝ้า สีเทาๆนะมันจะเป็นฝ้าสีเทาๆอันนั้นนะครับเชื้อราสาเหตุโรคราน้ำค้าง เพราะฉะนั้น ถ้าเป็น เราต้องตัดแต่งใบเหล่านั้นออกมา แล้วก็เอาสารป้องกันกำจัดราน้ำค้างอย่างเช่นไตรเบลสบลู นะเอาไปฉีดพ่นป้องกันไว้ หลายคนบอกเอ๊ะถ้าเอาผัดพวกกะเพราโหระพาถ้าเราไปฉีดอยู่ฉีดยามันจะมีปัญหาไหมไม่มี นะ คือเอาสมมติเราเอาคิวเทอร์ฉีดป้องกันกำจัดหนอนเพลี้ย นะเรามี พรีแอมคิวเวต อันนั้นสำหรับสารอินทรีย์ หรือจะเป็นการฉีดสารป้องกันกำจัดเชื้อรา เราก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิต หลังจากสารนั้นหมดฤทธิ์แล้วซึ่งส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ ก็เก็บเกี่ยวหลังจากฉีดไปแล้วประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน โดยมาตรฐานก็จะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเราไม่ฉีดเนี่ยโอ้ย ทั้งกระเพราโหระพามันก็จะมีหนอนมีอะไรต่ออะไร นะทั้งหนอนทั้งเพลี้ยรบกวนกันเยอะแยะไปหมด นะฮะทีนี้ท่านปลูกกระเพรา เทคนิค ที่จะให้ได้ ใบเยอะๆใบใหญ่ๆคืออะไรฮะ ก็คือ เวลาที่เราปลูกเนี่ย ถ้าเป็นกระเพราพื้นบ้าน กลิ่นจะดี กลิ่นจะแรงแต่ใบมันเล็กครับ พอใบมันเล็ก เวลาเขาเอาไปผัดกระเพราเนี่ย มันก็เหมือนว่าไม่เห็นมีใบกระเพราเลยแม่ค้าก็อาจจะถูกต่อว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ปลูก กระเพราใบใหญ่ ซึ่ง ผมเคยนำเอามาแจกจ่ายให้กับแฟนๆรายการนะครับ กระเพราใบใหญ่ นะฮะอันนี้ก็เวลาเอาไปผัด มันก็จะได้มีเนื้อกระเพราเหลืออยู่เยอะ นะก็ลูกค้าก็รู้สึกดูดีแต่ว่ารสชาติ กลิ่นเนี่ยมันอาจจะไม่เผ็ดร้อนแล้วก็ไม่ฉุนเหมือนกระเพราพื้นบ้าน นะครับนี่ก็เป็นการตอบปัญหาที่เรียกว่า ละเอียดขึ้นนะเมื่อเทียบกับที่ผมตอบทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า มาบ้างแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้หรือจะเป็น พรีแอม สารกำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร